โอเคครับสวัสดีทุกคนทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะเอารถไถไม่ใช่รถไถดิ ผมก็จะเอารถเอ่อวิดีโอที่แล้วเรารถไถใช่ไหมแม่งลากไม่ขึ้นท่านผู้ชมดูสภาพตัวเองยังจะไปไม่รอดเลยนะครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอารถดัม แล้วรถดัมมันจะลงโคลนได้เหรอวะเออวะเฮ้ย น่าคิดเนาะน่าคิดเนาะเออน่าคิดน่าคิดเดี๋ยวเอารถจอดไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวจอดไว้ก่อนนะผมจะลากออกนี่เลยเฮ้ยไม่ไม่ดีนี่หว่าโอ้โหผมว่าลากออกถนนดีกว่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถดัมมาก่อนไปเอารถดัมมาก่อนนะครับผมท่านผู้ชมมากดตัว เอ็ม ครับผมไม่ไม่ใช่กดตัว พี นะไปที่กาลาดแล้วกันนี่ท่านผู้ชมครับ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเอา เอาไหนงานที่ผมรับอยู่อ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะนี่ไงเออนี่ไงนี่ไงโอ้ท่านผู้ชมเออนี่ไงเออ เดี๋ยวผมจะทำงานอ่ารับเอาซื้อเป็น ตัวรถดัมละกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องเอารถดัมนะครับทุกคน ไปทำการลากนะครับผม อ้าว รถนี้มันรถอะไรวะไม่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 ใช่รถดัมอันนี้รถดัมเป็นรถดัมกระบะต่ำอ่ะเออนะครับผม อ่านี่นี่คันนี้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  คันนี้ลอยคันนี้ลอยมันต้องพ้นผลนี้เลยเออนี่เลยนี่เลยเอาคันนี้เลยเอามาเลยทึบซื้อมาเลยเดี๋ยวดูการแต่งนะว่าแต่งอะไรได้บ้างนี่เลยท่านผู้ชมอันดับแรกเราแต่งเครื่องให้มันแรงๆนะผมเพราะว่าเราจะไปลากนะครับผมเกียร์ออฟโรดนะครับผมแน่นอน ยางนะครับผมยางต้องดีอาจ๊ะอาจ๊ะ ยางไม่เห็นดีเลยเนี่ยโอ้โหแล้วผมจะลุยโคลนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ยางอันนี้ยางดีนะ โอ้โหนี่ยางโคตรดีเลยว่ะเอายางตัวนี้แหละเนาะท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะดีสุดละ อ่า อันนี้มี diff lock นะครับผมไว้กดสี่ล้อนะครับอันนี้เราไม่ต้องเอานะครับท่านผู้ชมครับท่อเอาสักหน่อยนึง ยางอะไหล่เอาสักหน่อยนึง อืมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยมันเป็น air flow เหรอมั่วชิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย อ่า เออแล้วพ่วงผมอยู่ไหนครับเนี่ยเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงมีพ่วงใหญ่กับพ่วงเล็กนะเราเอาพ่วงเล็กไป หลังจากนั้นก็จะเป็นอ่าข้างหลังนะครับผมสามารถต่อพ่วงได้นะครับผมในสำหรับรถคันนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เราเอาดีไหมไม่เอาอะไม่สวย อันนี้เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้เอานี้เฮ้ยนี่สวย เฮ้ยนี่ดีนี่ดีเอามาอันนี้ล่ะ เฮ้ยอันนี้ดีเฮ้ยเดี๋ยวตอนแรกมันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อมันหันไปทางนู้น อ่าเอาก็ได้ อ่าอ่าอ่าเอาให้ก็ได้ อ๋อมีสีทูโทนด้วยอือหือ มีสีแบบโกเบไหม นี่ไงสีแบบโกเบแต่มันออกเขียวไปหน่อย อ่าเอาให้ก็ได้เอาเอาเอานี้ละกัน อ่าแต่งให้ก็ได้เอา จักกะเหี้ยอะไรเอามาให้ผมเนี่ยโอ้ เอามีหมาด้วยเอา เอามีเอามีกวางด้วยเอา เอามีตัวหนังสือข้างหน้านะอ่ะ โอเครถดัมอัพโหลดครับผมไป เดี๋ยวดึง โอเคโห เดี๋ยวเราจะไปดึงรถไถกันนะครับผม K-700 มาที่บริเวณตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นแมป ดี แอล ซี นะที่ผมเล่นอยู่นะครับผมเป็น ดี แอล ซี นะครับทุกคน ดี แอล ซี ราคาสองร้อยกว่าบาทนะเป็น ดี แอล ซี แมปที่ทำนานะครับผมทำนาในเกม SnowRunner เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าคนดูก็อาจจะเคยเห็นไปแล้วล่ะถ้าใครติดตาม SnowRunner เนาะ สาเหตุที่ผมไม่ได้ซื้อตอนที่มันออกใหม่ๆก็คือผมเล่นยังไม่เป็นครับผมตอนนั้น ตรงๆเลยครับผมแต่ตอนนี้ผมเล่นไปละแค่นั้นล่ะ ผมเล่นไปละเล่นไปเรื่อยๆก็เกิดความเคยชินนะครับผม วันนี้เราเอารถดัมใหญ่มาเลยครับทุกคนครับไปครับผมนี่ครับโอ้โห Baby Shark ใส่เลยดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โหวันนี้ไปเดินทางไปที่บ่อขยะครับผม เดินทางไปกันเลยครับไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันท่านผู้ชม วันนี้ผมเอาล้อค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับทุกคนครับ ผมอ่าตามจริงมันต้องเป็นล้อคู่ใช่ไหมแต่วันนี้ผมใส่ล้อใหญ่มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับผม ตามจริงต้องเป็นล้อคู่นะข้างหลังเนี่ยอ่า เฮ้ยหรือว่าเราจะไปเปลี่ยนเป็นล้อคู่ดีวะถ้าล้อคู่มันจะออกได้เหรอมันต้องเป็นล้อใหญ่ดิโอ้โหปะโถโอ้โห อะไรวะมันต้องเป็นล้อใหญ่ดิ อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าบ่อขยะเลยครับผม ทางค่อนข้างที่จะโหล่มเลยนะครับทุกคนครับวันนี้นะเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเองนะครับทุกคนโอ้โหแล้วน้ำขังด้วยครับโอ้โหตกหนักมากครับเมื่อคืน ฝนตกคือหนักจัดๆเลยครับผมพอฝนตกเสร็จเราก็มาช่วยรถเอ่อ K-700 เลยครับผม ฝนตกค่อนข้างที่หนักเลยครับแล้วก็ โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะลากไปหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากทำให้ ทางเข้าเละตุ้มเป๊ะเลยครับผมนะโอ้โหดูดิ โอ้โห เจนเจน เดี๋ยวเราถอยไปลากอุ้ยใครมาทำท่อเสียหล่นตรงนี้มาท่อควันอ่ะ อ้าวแล้วเหยียบไม่ได้ซะด้วยนะประเด็นน่ะ แม่ เหยียบไม่ได้ด้วยนะประเด็นน่ะ เออเหยียบ ปีนโอ้ยอย่าติดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังดีอยู่ยังดีอยู่นะผู้ชมยังดีอ๋อ โอเควิดีโอนี้ผมเอารถเอ่อ ผมเอารถดำมาเลยครับทุกคนครับ โอเคนะโอเคนะ Baby Shark ไปเลย ปั๊บ โอเค เตรียมตัวไป อือใส่เกียร์ออฟโรดครับผมใส่เกียร์เกียร์ low ครับทุกคนครับอือมันจะค่อยๆไปนะครับผมโอ้โหคันนี้แม่งแรงกว่าไอ้นี่อีก <laughs> ทำไมรถดำมันแรงกว่ารถไอ้รถไถวะท่านผู้ชม อือล้อหน้าก็วิ่งตามด้วยนะ อืด อืม อืมอืม เฮ้ยมันมันไม่ได้มันเหมือนมันไม่มีแรงเลยว่ะ อืมอืมนี่เสียงดังจังวะ อือ อืดเอาเกียร์ high ด้วยเกียร์ high ด้วยดิ อืดเอาเกียร์เกียร์อันนี้เกียร์ออโต้ก่อน อ๋อเหมือนมันติดอะไรไงเมื่อวานน่ะจะไม่ได้หรือไง เหมือนมันติดอะไรสักอย่างไง โอ้อะไรวะโอ้ที่ผมลากมาแล้วเหมือนเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองลากออกข้างดูนะท่านผู้ชมนะ ผมลองลากออกด้านข้างดู โอ้อะไรวะอะไรวะ ฝนตกเมื่อคืนแบบทำให้เออ เขาเรียกว่าหล่มมากๆเลยอ่ะน้ำก็ขังดูดิ น้ำขังอย่างมากเลยอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย ปั๊บอ่ะ เนี่ยเหมือนมันติดอะไรสักอย่างคือมันมันไม่ขยับเลยนะ เห็นไหมเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม เออเฮ้ยมันติดจริงๆว่ะ แล้วพี่ติดอะไรครับเนี่ยพี่ติดอะไร ผมถามว่าพี่ติดอะไร โอ้โหเดี๋ยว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 ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวได้เอาเคนมานะ วิดีโอหน้าเอาเคนมาเลยถ้ามันไม่ขึ้นนะไม่ไหวแล้วไม่เงย วิดีโอหน้าเอาเคนมาเลยนะถ้าวิดีโอนี้ไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันยืดยาวเกินไปแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะไปไถนาแล้ว ผมจะไปหาทำนาทำไร่ของผมละ ไม่ไหวเลยจริงๆ ดูที่บ่อขยะนะครับผม มันมันไม่เชิงบ่อขยะหรอกมันเป็นบ่อที่แบบว่าเอาเศษเหล็กเศษหินเศษปูนมาทิ้งอ่ะ อืม โอ้ยถางก็ไปยากจาก ฝนก็ตกนะครับผม เมื่อคืนฝนแบบล่อมาหนักมากแล้วทุกคนครับ มาวันนี้คือแบบเละตุ้มเป๊ะเลยครับผม เออไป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 เดี๋ยวผมจะดึงไปข้างหน้านะครับทีนี้ โอ้โหฝนแม่งตกหนักจริงๆอ่ะหนักจนแบบ หนักจนแบบทางเละอ่ะ โอ้ถ้าเราไม่เอาล้อตัวนี้มาดิมายากเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหดูดิ ฝนนี่ก็ ตกดีจริงๆนะครับผม เย้ยลมลม มานี่มานี่ โอ้โหมึงติดอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแม่งหนักชิบหายเลยท่านผู้ชม หนักชิบหายเลยโอ้โห มาเดี๋ยวผมดึงออกนี่เลย นะครับผม อืดอืด อืดรถ ไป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 ลูกพี่ วันทูทีไป หนึ่งสองสามอืดโอ้โหอย่าไปเบียดกันดิลูกพี่เอ้ย เอาดีนะไม่เบียด โอเคครับไปได้ครับผมไปได้ครับอือ จังหวะนี้ครับผมนี่ครับโอ้โหมาให้ได้ครับมาให้ได้ครับ โอ้มาได้อยู่มาได้อยู่ ได้อยู่ครับผม โอ้ต้องใช้กำลังมหาศาลเลยครับทุกคนครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า K เจ็ดร้อย คันนี้ไม่ใช่ K เจ็ดร้อย ที่เป็นมอดที่ผมเคยเปิดตัวไปนะครับผมเป็น K เจ็ดร้อย จริงๆเลยนะครับผม เฮ้ยรอยอันนี้รอยใครมาวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาทางก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าแมปนี้มัน open world ครับโอ้โหตอนนี้เราลากมาได้แล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราลากออกมานี่แล้วก็ตรงมานี่อือนี่เป็นไง นี่คือหัวคิดสมองคนที่แบบ ฉลาดเฉลียวนะครับผม ค่อนข้างที่จะฉลาดเลยนะสำหรับผมเนี่ย ไปครับทุกคนนะครับโอ้โหเราลากมาเลยครับผมโอ้โห อ๋อมันเป็นทางอยู่แล้วมึงฉลาดบ้าอะไรมันเป็นทางอยู่แล้วเนี่ย เออมันเป็นทางอยู่แล้วอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เป็นทางอยู่แล้วลูกพี่เอ้ย โอเคครับผมเราก็จะเอา ใน K เจ็ดร้อย ไปส่งแล้วกันนะครับผม เออ K เจ็ดร้อย ของเราคันนี้ก็จะเป็นอ่าสำหรับ ไว้สำหรับทำทางเลยนะไว้สำหรับทำนาเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโอ้โห ออกมาได้ตั้งไกลมึงมาติดแค่นี้นะไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อนลูกพี่ลูกพี่ผมขออภัยลูกพี่ออกมาได้ตั้งไกลโอ้โหมันติดหลุมแค่เนี้ย อ๋อรถมันหนักเกินปะโถ ก็ว่าอยู่แม่น้องก็พี่ก็นึกว่าพี่ก็นึกว่าน้องจะติดไงโอ้ย โทษทีกดผิด ไปไปไปลูกพี่ไปไป โอเค ไปครับไปไปครับไป ไปครับไป ไปครับไปโอ้โหดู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  K เจ็ดร้อยเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้โห K เจ็ดร้อยด้วยด้วยความที่มันรถมันไม่มีแรงแล้วแล้ว แล้วเราใช้รถคันนี้แบบลากน้ำหนักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะนะครับผมใช้น้ำหนักคันเอ่อใช้แรงคันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดูสภาพทางดิท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหแล้วดูสภาพทาง ในมุมมองภายในครับผมโอ้โหไปได้ทีละนิด เออโอ้โหแล้วดูฝั่งนี้แม่งโหลมชิบหายเลย ดีนะวันนี้ใส่ล้อใหญ่มาครับผม โอ้โหแล้วทางมันหนืดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทางมันหนืดมากเลยเนี่ย อืดโอ้โห ต้องควงครับผมต้องควงซ้ายควงขวาหน่อย ควงซ้ายควงขวาครับผม อืดอืดโอ้โหนี่ โอเคเจ็ดร้อยพี่ก็วิ่งให้ผมหน่อยเด้อ เฮ้ยจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงบ้านแล้วเนี่ยแต่ว่าอย่าลงคลองนะครับผม อืดโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับผม โอเคขึ้นทางแข็งแล้วปลอดภัยปลอดภัยนะครับผม นี่ครับผม ปลอดภัยหายห่วงปลอดภัยหายห่วง หายห่วงไปเลยหายห่วงไปเลย คือโอเคขึ้นทางอ่าแล้วเขาจะไปทางลาดยางนะครับผม อย่าอย่าอย่าไปตกอย่าไปตกอุ้ยต้นไม้ เออ อือเฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นอะไรของมันเนี่ย อือโอ้โหดึงแบบหางสะบัดเลยอ่ะท่านผู้ชม หางสะบัดเลยนะครับผม เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์รถ เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย อุ้ยอย่าชนตูดกันดิอืม ถอยก่อนลูกพี่ผมจะเข้าซองซองนี้ เดี๋ยวใจเย็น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  เนี่ยคือเกม SnowRunner เนี่ยมันมันใช้สลิงลากแบบว่าไม่ต้องใช้ mod เลยนะโคตรดีอ่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นเกมฟาร์มนะครับผมต้องต้องใช้ mod นะครับทุกคน นู่นละส่งตรงนู้น ถึงแล้ว สุดท้ายเราก็ทำได้นะครับผม ขอบคุณครับไม่รู้ว่าใครจะซ่อมให้หรือเปล่านะ โอเคเรียบร้อยแล้วใครจะซ่อมทีเนี้ย ใครจะซ่อมทีเนี้ย คือผมต้องออกรถซ่อมมาเหรอหรือยังไง โอ้โหนี่ครับเราไปที่บ่อขยะนะครับทุกคนตอนนี้เรามีรถ K เจ็ดร้อยแล้วยูฮู ทีนี้เราก็จะอ่าโอ้โห มันบ้าอะไรกันนะโอ้โหเขาบอกให้เราไปไถเออท่านผู้ชมผมยัง ผมยังไม่มีรถเลยลูกพี่ K เจ็ดร้อยผมยังอ๋อนี่คือภารกิจไถนะครับทุกคนภารกิจไถไม่มีเพียบเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหอันที่สองคือภารกิจไถนะอันที่สามคือภารกิจ อ่าทิ้งใช่ไหม ทิ้งขยะอ๋อ อันที่สี่คือกังหันลม โอเค แต่ว่าอันดับแรกเลยคือเราต้องซ่อมรถไถนะทุกคนเออซ่อม K เจ็ดร้อย ก่อน แล้วก็เราต้อง เออเขาเรียกว่าเราต้องไปปลดล็อกก่อนใช่ไหม K เจ็ดร้อย ผมจะเอารถอะไรมาซ่อมมะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมว้าไปที่คันนั้นก่อน K เจ็ดร้อย ผมจะเอารถอะไรมาซ่อมอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคตัดคือคือเราต้องซื้อรถรถซ่อมใช่ปะ แล้วแล้วเราจะซื้อคันไหนอ่ะเป็นรถซ่อมอ่ะ คันไหนอ่ะคันคันคันนี้มันซ่อมได้ปะ คันนี้มันซ่อมได้ปะ แล้วเราจะไปซ่อมที่ไหนอ่ะซ่อมยังไงอ่ะ ฮะ คือก็คือต้องลาก K เจ็ดร้อย ไปเข้าบ้านใช่หรือเปล่าวะ ไม่ได้ดิเราต้องขับได้ดิแต่ว่าในที่นี้เราขับไม่ได้อะท่านผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อนี่ไงเราขับ K เจ็ดร้อย ได้แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าหลอด เอานี่ไงมันขับได้นี่หว่า โอ้โหขับได้ก็ไม่บอกผม โอ้โห เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมก่อนนะผู้ชม ที่ซ่อมมันอยู่ไหนวะมีโรงซ่อมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่มีโรงซ่อมอะไรอะไรวะอะไรวะ คือมันมีภารกิจให้เราไป ทำการเอ่อ ลากท่อใช่ปะ เนี่ยให้เราไปปลูกลากท่อนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยเดี๋ยววิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชม ว่าเราปลดล็อก K เจ็ดร้อย ได้แล้วนะครับผม แต่ว่าสภาพดูไม่ได้เลยครับผม แต่ว่าเราสามารถซ่อมได้แหละแต่เดี๋ยวไปซ่อมในบ้านเอา อุ๊ยเอ้ามันทางตันนี่หว่าโอ้โห โทษทีครับไม่ใช่บ้านตัวเอง เฮ้ยชนชนชน อ่ะเดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนแล้วกันนะซ่อมในบ้านเนาะ มาดูกันว่า K เจ็ดร้อย คันนี้จะแต่งอะไรได้บ้างนะครับทุกคน อันนี้เป็น K เจ็ดร้อย แบบแท้ๆเลยนะโอ้โหนี่เหรอ K นี่เหรอโฉมหน้าของ K เจ็ดร้อย แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โห อุ้ยอุ้ยมีเสียงไอ้ที่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับโฉมหน้า K เจ็ดร้อย แท้ๆครับผม อ่ะเย็ดเข้าบ้านนี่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 ซ่อมตัวนี้ซ่อมตัวนี้คนดูเห็นไหมเนี่ยนี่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  ซ่อมปุ่มนี้ครับผมนี่นี่นี่อ่า ซ่อมมาเลยทั้งหมดห้าพันเรียบร้อยไหนดูที่แต่งอะไรได้บ้าง K เจ็ดร้อย ของเราโอ้โหล็อกหมดเลยมาก เกียร์ เกียร์ โช้คแต่งไม่ได้ล้อแต่งได้นะครับผมตอนแรกมันเป็นล้ออะไรเฮ้ยล้อนี้ดิ มันมันไปเลยอันนี้สลิงนะครับผมโอ้ อ๋อสามารถเลือกได้นะครับผม อันนี้เป็นแม็กนะครับทุกคนโอ้โหนี่เหรอ K เจ็ดร้อย แท้มึงแต่งได้แค่นี้เหรอ โอ้อะไรมาอะไรมาอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยแต่สีสวยว่ะ เนาะเฮ้ยสีแม่งโคตรสวยว่ะ ข้างในแต่งอะไรได้บ้างมันก็แต่งเหมือนรถมอสอะ แต่งเป็นรถมอนเลยนะครับผมนะโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ K เจ็ดร้อย มาแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาไปไถนาเลยนะทุกคนครับก็ เอ่อเดี๋ยวจะพาไปไถนาว่า ทำภารกิจเออเดี๋ยวพาทำภารกิจนะครับผมก็ผมเล่นไปแล้วล่ะนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาทำ เดี๋ยวพาไปทำภารกิจนะครับผม สีโคตรสวยอะเป็นไงอะ ไม่รู้มันให้ไปลากอะไรนะครับผม นี่คือโฉมหน้า K เจ็ดร้อย แท้ครับผม มันยังเหลืออีกรถอีกคันหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นรถอ่าที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นรถอีกคันหนึ่งที่คันใหญ่ๆอ่ะอ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาให้ดูในวิดีโอนี้เลย มันจะมีรถอีกคันหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เอ้าแล้วมันเข้าบ้านบ้านยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง มันจะมีรถอีกคันหนึ่งเนาะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะ Truck Store จะมีรถอีกคันหนึ่งที่คันใหญ่ๆนะครับผม คือผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ใน map เนาะ อ๋อ อ่าเนี่ยเนี่ยคันนี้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 นะครับผมคันนี้ ซึ่งมันติดมากับอ่ารถเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ K เจ็ดร้อย เราซื้อได้หรือยังวะ ที่แบบไม่ใช่ mod อ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อเป็น ดี แอล ซี นะเห็นไหมเขาเขียน ดี แอล ซี เราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเหลือคันนี้ที่เราจะต้องไปปลดล็อกใน map อ่า นี่คันนี้คันนี้เหลือคันนี้ที่เราจะปลดล็อกใน map นะครับผมซึ่งรถมันอยู่ เอ่อตรงไหนผมยังไม่รู้เลยครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ